สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในค่ำคืนที่เข็มนาฬิกาเดินไปข้างหน้าอย่างเงียบเชียบนะคะ คืนวันจันทร์แบบนี้ หลายคนอาจจะเพิ่งล้มตัวลงนอน แต่ในหัวยังหมุนวนอยู่กับตารางงานของวันพรุ่งนี้ คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าบางทีร่างกายของเรา นอนอยู่บนเตียงนุ่มๆ ราคาแพง แต่ใจของเรา กลับยังนั่งทำงานอยู่บนเก้าอี้แข็งๆที่ออฟฟิศ ตลอดทั้งวันที่ผ่านมา คุณตอบคำถามกี่ร้อยคำถาม คุณแก้ปัญหากี่สิบอย่างเพื่อคนอื่น คุณยิ้มให้กับกี่คนที่คุณไม่ได้อยากยิ้มให้ ทั้งหมดนั้นคือพลังงานที่ถูกรีดเค้นออกไป จนตอนนี้คุณเหลือเพียงเปลือกที่เหนื่อยล้า ฉันอยากให้คุณรู้ว่า ในพื้นที่ของ GentleNight ตรงนี้ คุณไม่จำเป็นต้องเก่งเลยค่ะ ไม่ต้องเป็นหัวหน้าที่สมบูรณ์แบบ ไม่ต้องเป็นลูกน้องที่ขยัน คืนนี้ ฉันขอให้คุณเป็นแค่มนุษย์คนหนึ่ง ที่อนุญาตให้ตัวเองเหนื่อยได้ และพักเป็น จินตนาการตามฉันนะคะ ตอนนี้คุณกำลังเดินอยู่บนทางเดินเล็กๆ ที่ปูด้วยหญ้านุ่มสีเขียว เท้าเปล่าของคุณสัมผัสได้ถึงความเย็นสดชื่นของน้ำค้างยอดหญ้า รอบตัวคุณมีหมอกบางๆสีขาวนวล มันดูนุ่มเหมือนปุยนุ่น ทุกก้าวที่คุณเดินไป ร่างกายจะเบาขึ้น เบาขึ้นเรื่อยๆ สองข้างทาง มีดอกไม้สีขาวนวล ที่ส่งกลิ่นหอมอ่อนๆ คล้ายกลิ่นแป้งเด็ก อากาศรอบตัวเย็นสบาย เหมือนสายลมลูบไล้ไปที่ใบหน้าที่แสนเหนื่อยล้าของคุณ เดินไปเรื่อยๆนะคะ จนคุณพบกับบ่อน้ำแห่งความลืม บ่อน้ำนี้ใสสะอาดจนมองเห็นก้นบ่อ ที่ขอบบ่อ มีตะกร้าหวายใบหนึ่งวางไว้ ฉันอยากให้คุณหยิบสิ่งที่หนักที่สุดในใจตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นความกังวล ว่าพรุ่งนี้งานจะเสร็จไหม หรือความรู้สึกผิด ที่ดูแลลูกไม่เต็มที่เพราะงานยุ่ง หรือความน้อยใจที่หัวหน้ามองไม่เห็นความขยันของคุณ หยิบมันออกมาจากอกนะคะ แล้ววางลงในตะกร้าใบนั้นทีละชิ้น วางลงไปเถอะค่ะ ตะกร้าใบนี้ รับน้ำหนักได้ทั้งหมด เมื่อคุณวางหมดแล้ว บ่อน้ำนี้จะค่อยๆพัดพาความหนักอึ้งเหล่านั้นหายไป เหลือเพียงความเบาสบาย ที่ซึมซาบเข้าสู่ปลายนิ้ว สู่ฝ่าเท้า และสู่กลางใจของคุณ ตอนนี้ ร่างกายคุณเริ่มหนัก แต่ใจคุณเริ่มเบา คุณเก่งมากแล้วนะคะ ผู้หญิงที่สู้มาทั้งวันอย่างคุณ สมควรได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นคือ การหลับที่สนิทที่สุด จำไว้นะคะ งานน่ะ พรุ่งนี้ มันก็ยังอยู่ที่เดิม โลก ก็ยังหมุนที่เดิม แต่ถ้าคุณไม่พักคืนนี้ ร่างกายที่คุณต้องใช้ไปอีกค่อนชีวิต เขาจะทนไม่ไหวเอา รักตัวเอง ให้เท่ากับที่คุณรักงานนะคะ ใจดีกับตัวเอง ให้เหมือนที่คุณใจดีกับลูกค้าคนสำคัญ จากนี้ไป ฉันจะค่อยๆลดเสียงลง ปล่อยให้ดนตรีแผ่วเบา โอบกอดคุณไว้ เปลือกตาของคุณหนักขึ้น ความมืดที่แสนอบอุ่นกำลังคลุมกายคุณ หลับฝันดีนะคะคนเก่ง ฝันถึงทุ่งดอกไม้ ฝันถึงความสุข คืนนี้ คุณปลอดภัยแล้ว ราตรีสวัสดิ์ค่ะ เจอกันใหม่เช้าวันพรุ่งนี้ ในเวอร์ชั่นที่คุณได้รักตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ